สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับผมก็วันนี้จะมาพา มา สามสิ่งน่าทึ่งและก็มหัศจรรย์นะครับสำหรับแมสนะฮะ แมสหน้ากากอนามัยของเรานั่นเองนะครับผมก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็อันนี้ของผมก็จะเป็นแมสที่ใช้แล้วนะฮะ ก็ยังไม่ทิ้งนะครับของผม แต่พี่ๆจะใช้แบบ แมสที่ยังไม่ได้ใช้ก็ได้นะครับ อย่างแรกเลย สิ่งแรกเลยนะครับที่เราจะนำมาใช้ประโยชน์นะครับผม ก็เจ้าตัวนี้นะฮะ สายที่คล้องหูนะครับผมเราดึงออกเลยนะครับดึงง่ายมากนะฮะ นะครับผมแค่นี้ก็ออกแล้วนะครับหนึ่งเส้นนะฮะ อีกข้างหนึ่งนะครับผม หนึ่งเส้นนะฮะ มาวางไปนะครับผมแล้วก็ มันจะมีเหล็กนะครับแต่เหล็กอันนี้ผมแกะออกไปแล้วนะฮะแต่อันอื่นเอาอันอื่นนะครับ แกะไปแล้วนะครับ แกะไปแล้วนะฮะ แกะไปแล้วนะฮะ ก็ ค่อนข้างที่จะ ลำบากสักนิดนึงนะครับผมเพราะมันก็จะรกๆหน่อยนี่นะครับผม ชิ้นส่วนที่สองนะครับก็จะเป็น เหล็กนะครับมันจะมีลวดข้างในนะครับพี่ๆสังเกตไหมครับว่ามันจะมีลวดที่ไว้สำหรับดัดนะครับให้มันแนบกับจมูกด้านบนนะครับสันจมูกนะครับแล้วก็แกะลวดออกมานะเพื่อไว้ใช้ประโยชน์อย่างอื่นนะครับผม ก่อนที่เราจะทิ้งนะครับ แมสนี่ใช้ได้ใช้ได้ทั้งแผ่นนะครับผมประโยชน์นะฮะ ก็พอแกะออกมานะก็จะเป็นในลักษณะนี้นะฮะ ก็จะเป็นลวดนะครับผม พี่ๆพอจะเห็นไหมครับกล้องโฟกัสไหมครับก็จะมีลวดอยู่ด้านในนะครับผม นะครับด้านบนนะครับ ก็วางไปนะครับอุปกรณ์ชิ้นที่ สามของเรานะครับไอชิ้นที่สองนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผมอุปกรณ์ชิ้นที่สามก็คือนี่นะครับ ก็คือประโยชน์ของแมสนะครับใช้ได้ทั้งแผ่นนะฮะประโยชน์ของมันนะครับ เดี๋ยวผมจะ พาไปใช้นะครับว่ามันใช้อะไรได้บ้างนะครับผม ต่อแมสหนึ่งแผ่นนะฮะ ก็ หนึ่งเลยนะครับผมก็ อ่าที่เราได้จากแมสนะครับก็คือสายคล้องหูนะฮะ สายคล้องหูหนึ่งนะครับสองก็คือแผ่นแมสเองนะครับ สามก็คือนี่นะครับผมก็จะเป็นอ่าลวดนะครับที่อยู่ในตัวแผ่นแมสนะฮะ นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมอ่าพี่ๆคงจะสงสัยนะครับว่าผมจะเอาไปทำอะไรนะครับก็อย่างแรกเลยนะฮะ ก็ นำแมสนะฮะจริงๆอันนี้ผมไม่ใช้แมสดำดีกว่านะครับ ก็ แกะออกนะครับแกะหูที่คล้องหูออกนะครับ ก็แกะทิ้งไปเลยนะฮะ แล้วเราก็เอา อ่าลวดที่อยู่ในแมสนะครับ ตอนแรกผมปกติผมจะใช้แมสดำนะฮะ แต่อันนี้ที่เอาแมสฟ้ามาก็เพราะว่าพี่ๆจะได้เห็นนะฮะ ในการทำงานของมันนะครับ ก็พอแกะได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับ ก็คือเอาสายคล้องหูออกนะครับ แล้วก็เอาลวดในตัวมันออกนะครับ แล้วก็ อ่าพี่ๆเพื่อนๆก็จะมีไดร์เป่าผมที่บ้านใช่ไหมครับ ก็ไปหาขวดพลาสติกพลาสติกนะครับ ที่สามารถที่จะ อ่า สวมเข้ากับตูดอ่าไดร์เป่าผมได้นะครับ ประมาณในลักษณะนี้นะครับ ก็ไปตัดมานะฮะ แบบนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็ <coughs> เอาแมสนะครับ ที่เราไม่ได้ใช้นะฮะ ทำเป็นลักษณะนี้นะครับ ที่เราได้แกะเมื่อกี้นะฮะ ก็ครอบเข้าไปนะครับ แล้วเราก็เอา อันนี้สวมเข้าไปอีกทีนะครับ อ่ามันก็จะไม่ค่อยถนัดนะฮะ ก็สวมเข้าไปอย่างนี้นะฮะ เข้าไปให้แน่นนะครับ ในลักษณะนี้นะครับผม ก็วางไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะจำลองนะครับ ก็คือจะเอาฝุ่นจริงๆนะครับ นี่คือฝุ่นนะครับที่ผมฟาดได้นะฮะ ก็เอามาวางนะครับผม เอาฝุ่นมาวางนะฮะ แล้วเราก็เปิดเครื่องดูดฝุ่นนะครับ ด้านนี้จะเป็นเป่าผมนะครับ เป่าลมออกนะครับ ด้านนี้จะเป็นดูดฝุ่นทันทีนะฮะ ก็กดเปิดใช้งานเครื่องนะครับ ถุงติดนะครับ ถุงติดนะฮะ ก็คือลมมันแรงนะครับผม นี่นะฮะ เห็นไหมครับ อ่า เราปิดก่อนนะครับ ก็มาดูด้านในนะฮะ ด้านในก็จะเป็น อ่า เศษที่เราได้ดูดไป อันนี้นี่เกลี้ยงเลยนะ คือก็ใช้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝุ่นที่เราได้ดูดเข้าไปนะฮะ คร่าวๆนะครับผม ก็จะอยู่ด้านในนะฮะ พี่ๆพอจะเห็นไหมครับว่าฝุ่นมันไปอยู่ข้างในหมดนะครับผม ก็คือนี่จะเป็นไอเดียแรกนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ ดูดได้จริงนะฮะ อ่า ชิ้น ชิ้น ชิ้นส่วนที่สองก็คือ อ่า เจ้าตัวนี้นะครับ เป็นลวดนะครับ เอาไว้ดัดให้แมสมันแนบกับ สันจมูกเรานะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมจะมาทำอะไรพี่ๆก็ชมนะครับ ก็ เป็นประโยชน์นะครับผม อันนี้ก็จะเอามารัดพวกสายไฟอย่างเงี้ยนะครับ สายไฟที่เราไม่ได้ใช้ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องชาร์จของแบตเตอรี่ลิเธียมนะฮะ ของผมเองนะครับ ซึ่งสายมันยาวนะครับ หัวท้ายนะฮะ มันก็จะค่อนข้างที่จะแบบ ถ้าจะรวบมามัดอย่างนี้อ่ะ มันก็ไม่ค่อยแลดูน่าดูสักเท่าไหร่นะ แต่พอเรา เอาลวดนะครับ ของอ่าเจ้าแมสนะฮะมามัดมันก็ไม่ค่อยรุงรังสักเท่าไหร่นะครับ ก็โอเคไหมครับพี่ๆอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ ในการนำไปใช้ประโยชน์นะครับผม ก็ตัวอย่างที่สามนะฮะอันนี้ผมก็ใช้ใช้เยอะนะครับผม ใช้เยอะมากนะฮะอันนี้ผมก็ใช้นะอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับ ของผมเองนะครับสว่านหินเจียตู้เชื่อมผมใช้หมดนะฮะก็ อุปกรณ์ชิ้นที่สามของเรานะครับ ก็คือพระเอกเลยนะฮะก็ไม่ไม่เชิงพระเอกหรอกครับ ก็ มันใช้ประโยชน์ได้ดีจริงนะฮะก็ตัวนี้นะครับ สายหูคล้องแมสนะครับเอ้ยสาย สายคล้องหูนะครับของแมสนะฮะ ยาวมากนะครับผม ประมาณเจ็ดสิบเซนน่าจะถึงนะฮะเพราะความยาวมันยืดหยุ่นได้นะครับผมก็สามารถที่จะรัด สายสายยางนะครับ อย่างนี้นะฮะ ที่ผมได้บอกเมื่อต้นคลิปนะครับ ว่าแกะออกมานะครับ ที่สายคล้องหูแมสนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผม นะครับ เราก็ผูกหูชักรูดเอาไว้นะฮะ ผูกหูชักรูดเอาไว้นะครับผม อ่าคลิปนี้ถ้าพี่ๆคิดว่ามีประโยชน์อ่าก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ นี่ก็ผูกหูชักรูดไว้นะครับ เวลาเราจะแกะออกเราก็ดึงนะครับ แค่นั้นเองนะฮะนี่ก็หลุดแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวจะแกะให้พี่ๆดูนะฮะ ดึงนะครับ หลุดแล้วนะฮะ ง่ายไหมครับ ง่ายเนาะครับ อ่า ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ อ่า ถ้ามี ไอเดียอะไรดีๆ ผมก็จะนำมาฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็โปรดติดตามผมไว้หน่อยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม อ่าทำคลิปต่อไปนะฮะ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมนะครับผม วันนี้ก็ขอสวัสดีครับ